รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
โอ้ย ไม่ไหว โอ้ยเมื่อยเหลือเกินทำไมมันง่วงอย่างนี้วะเนี่ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย อ่า เฮ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอเค ออกไปเก้าเหลือหนึ่งครบ ยังไม่มีไปไหนอย่าหนีนะอย่าหนีนะ อยู่เฉยๆ โอ้ย ง่วง
จ่า จ่าครับ จ่า จ่าผมผมผมเจอเงินในห้องขังหมื่นหนึ่งครับ
เฮ้ยไหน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 เงินหมื่นนึงอยู่ไหน
<laughs> ผมหลอก
หลอกเหรอ
ก็อยากให้จ่าตื่นมาพูดคุยอะไรกับผมหน่อย
ออกมานี่เลยออกมานี่เลยออกมานี่เลย
ฮะ ครับจ่า
เข้าไปก่อน
อะไรทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจะเอาปลดให้อยู่ๆโผล่มาได้ยังไง เข้าไปก่อน
งบมันไม่พอใช่ไหม
นี่ นี่ ออกมา นี่นี่ให้มีพิธีรีตองนิดนึงไม่ใช่อยู่ๆก็รอดมา เมื่อกี้บอกว่าไงนะเจอเงินหมื่นหนึ่ง
จ่าครับผมหลอกเล่นครับจ่าผมอยากจะคุยธุระอะไรกับจ่าหน่อย
เอางี้ถ้าหลอกอย่างนี้นะ ในฐานะนี่หลอกลวงต้มตุ๋นเจ้าพนักงานให้ตกกระจายเอาไปอีกกระทง
อีกหนึ่งกระทง
เออ
โอ้จ่าครับกระทงเดียวผมก็กินไม่หมดแล้ว
เออไม่ใช่ห่อหมก
อ้าวแล้วให้อะไรกระทงอ่ะ
คดีเอาไปอีกหนึ่งคดีก็ฐานหลอกลวงเจ้าพนักงาน
อ้าว จะมายัดเยียดข้อหาอะไรให้ผมอีกแล้วจ่าผมแค่อยากจะคุยธุระ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ถามจริง มีเรื่องอะไรฮะไอ้นักโทษ
โอ้ย จ่าอย่าพูดคำว่านักโทษนะครับ คดีผมเนี่ยยังไม่ตัดสินยังไม่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นผมยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะ
เดี๋ยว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 นี่แก ติดคดีอะไรวะเนี่ย
คดีผมใหญ่จะตายเนี่ยจ่า
คดีอะไร
สาดน้ำสงกรานต์
เฮ้ยสาดน้ำสงกะไม่น่าติดนะเพราะมันดูรักษาประเพณีไทยไม่น่าจะติดคุกนะ
สำนวนก็เขียนอยู่ในนั้นแล้วถ้าไม่ดูเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังก็ได้
อ่ะเล่ามาสิ
ก็วันนั้นผมออกไปเล่นน้ำสงกรานต์พอผมหยิบถังขึ้นมาสาดน้ำไปจะสาดผู้หญิงแต่ดันไปโดนไอ้ผู้ชายที่ขับมอเตอร์ไซค์ซิ่งมาไอ้มอเตอร์ไซค์มันก็เสียหลักมันก็ข้ามเกาะกลางถนนไปพุ่งชนไอ้รถเก๋งไอ้รถเก๋งก็หลบปุ๊บไปเบียดกับสิบล้อสิบล้อมันก็เสียหลักหักเข้าไปชนเสาไฟฟ้าล้มไปยี่สิบสี่ต้นและไอ้ต้นที่ยี่สิบสี่มันก็ดันไปล้มพาดกับปั๊มแก๊สปั๊มแก๊สก็เลยระเบิดปูม
อ่ะ
ตายคนตายหายไปครึ่งจังหวัด
โอ้ แบบนี้นะเอาไปประหาร
เออ นี่จะประหารได้ยังไง
โอ้โหเล่นสักคน
คดียังไม่สิ้นสุดยังไม่ตัดสินนะ
ก็ตายทั้งครึ่งจังหวัดเนี่ยประหารเลยประหารเลย
นี่จ่า อย่ามาพูดอย่างงู้นอย่างนี้นะผมเป็นหมอดูนะจ่านะ
อะไร เป็นหมอดูดูแต่คนอื่นทำไมไม่ดูดวงตัวเองบ้างวะฮะ
อ้าวโชคชะตาฟ้ากำหนด ในชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละจ่า มันมีทั้งขึ้น มันมีทั้งลง ผมขอทำนายเอาไว้เลย ผมดูลักษณะจับเฮงจ่าแล้วเนี่ย
โง่เฮง เอาแค่ห้าพอ
โง่แค่ห้าแต่จับมาถึงสิบเลย
ดูตรงไหนสิ
ดูโง่เฮงของจ่าแล้วเนี่ยจ่ากำลังจะมีเคราะห์
เอาอะไรมาพูด
เอาปากกันสิ
มีข้ออะไรวะ
ถ้าไม่เชื่อฟังเพลงนี้ก็รู้ เกณฑ์ชะตา เสียงแม่กา บอกข่าวมันเหมือนร่างบอกเราเรื่องราวข่าวร้ายใดนั้น
เฮ้ย หยุดไปเลยร้องเพลงบ้าอะไรเนี่ยฮะ
ไม่เชื่อเหรอ
วู้ยเอา
ถ้าไม่เชื่อคำทำนายผมแล้วก็จ่าคอยดู
โอ้โหไปเดี๋ยวเดี๋ยวจับขังลืมเลย
เฮ้ย ไอ้ไอ้อย่าค่ะปล่อยหนูค่ะ ช่วยหนูด้วยค่ะคุณตำรวจค่ะ
เฮ้ย
ช่วยหนูด้วยค่ะ เออพ่อเชมาน่ะอยากจะไปหาชายกลาง
กลางไหนอะบ้าปะเนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
นี่มีพจมานด้วยเหรอ
หุบปาก ตำรวจวางอาวุธเดี๋ยวนี้ขณะนี้โจรได้ล้อมโรงพักให้หมดแล้ว
ฮะ มากี่คน
มาคนเดียวนี่แหละ
ฮะจะมาล้อมโรงพักได้ไง
เฮ้ย วางอาวุธซะไมันงั้นจะฆ่าตัวประกัน
เอาสิว่าในเมื่อฆ่าได้ก็ฆ่าได้เหมือนกันเว้ย
ฮะจะทำอะไร
ทำไมอ่ะถ้าไม่ปล่อยจะฆ่าไอ้คนเนี้ย
เฮ้ยครับพี่พี่จะทำอะไรครับใจเย็นมีอะไรค่อยๆคุยกันใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยวก่อน บ้าปะเนี่ย
ทำไม
ฮะ ไม่รู้จักมันก็ฆ่ามันเลยจะฆ่าไอ้นี่
อ้าว
ก็นั่นน่ะสินี่ผมดูดูแล้วนะไอ้โจรเนี่ยมันฉลาดกว่าจ่าเยอะเลยนะเนี่ย
เออเดี๋ยวใจเย็นมีอะไรไอ้โจร
แกจะวางอาวุธไหมถ้าแกไม่วางจะฆ่าตัวประกัน
เอางี้ใจเย็นพ่อโจรใจเย็น
หนูกลัว
อ่ะ
อ้าว <laughs> ทีนี้แกก็ไม่มีอาวุธแล้วถ้าอย่างนั้นแกอย่าอยู่เลยตายเถอะไอ้ตำรวจโง่
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดนี่อย่าไปเชื่อมันนะตำรวจอะโกหกนะเดี๋ยวนี้
เอาเหรอ
อืม
นี่ฉันต้องไม่เชื่อมันเหรออุ้ยเฮ้ยจะพังใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามหน่อยนะนี่แกมาเป็นตัวประกันเขาหรือว่าแกเป็นพวกเดียวกับไอ้โจรเนี่ย
เป็นพวกเดียวกับโจรเป็นพวกเดียวกับโจรจ้ะ เป็นตัวประกันจ้ะ
นี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามหน่อยนะนี่แกมาเป็นตัวประกันเขาหรือว่าแกเป็นพวกเดียวกับไอ้โจรเนี่ย
เป็นพวกเดียวกับโจรเป็นพวกเดียวกับโจรจ้ะ เป็นตัวประกันจ้ะ
นี่แกตัวประกันบ้าๆบอๆงี้จะฆ่าแกทิ้งดีไหม นี่
ปล่อยปล่อย
คุณตำรวจถ้าไม่อยากให้ผมฆ่าตัวประกันแล้วก็ผมขอลด
อะไรนะ
ผมขอลด
ฉันให้ไม่ได้
ลดให้ผมได้ไหมขอลดผมขอลด
ไม่ได้ของพันนี้ช่วงนี้จะมาอยู่อยู่ขอลดกันได้ไงบอกแล้วจะไม่ลดให้หรอก
ลดให้ผมนะครับผมใส่ไม่ได้จริงๆมันคับแล้วเนี่ย
เฮ้ยใส่ไม่ได้ก็เอามาเปลี่ยนดิเอาตัวใหม่ไปแค่นั้นเอง
โหลดให้ผมนะครับ
โอ้ย นี่ขอรถอะไรกันอะ
ฮะ
ขอรถอะไร
อ้าวแกจะให้ขอลดข้างเกง
เน่เน่เน่เขาขอรถเอาไปขับไม่ได้มาลดค่ากางเกงที่มันซื้อ
ก็เนี่ย
ฉันขอรถและน้ำมันเต็มถัง
โอ้โห
เฮ้ย
และทางนี้ดีแกวางปืนซะไม่งั้นจะฆ่านางนี่ซะ
ขอรถทำไมอะ
หัวเราะขนาดนี้ มันต้องมีเพลงแล้ว
ฮะ
ฟ้าหัวเราะยกคา ชะตาหรือ ดินนั้นถือ
เดี๋ยว
อภิสิทธิ์
เดี๋ยว
ชีแอ
ป้าปะเนี่ยดินชี้ไปข้างบน
อะ
ดินก็ไปข้างล่างดิ
เขาขนดินขึ้นไปบนภูเขาเว้ย
ฟ้า
ใช่
อ๋อนี่ฟ้า
หัวเราะ <laughs> เยาะเย้ย
ฮะฮะฮะใช่
เว้ยเว้ยฟ้า
เว้ยเว้ยฟ้า ไหนลองดิฟ้า
ฟ้า
มือชี้ฟ้าดิ ฟ้า
ฟ้า
เอออันไหนดิน ดินเออ
ดิน อ๋อนี่ฟ้า
ร้องตามที่บอกอ่ะ
นี่ดิน
เดี๋ยว
ดิน
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเรียนร้องเพลงกันเหรอ
เฮ้ย
บอกให้เขา
บ้าปะเนี่ย
เฮ้ย
มาช่วยบ้าปะเนี่ย
บ้าเปล่าอยู่ๆมาร้องเพลงนี่โรงพักนะเว้ยไม่ใช่คาราโอเกะ
เออ
อ่ะปากดีนักไม่มีอาวุธแล้วจะอยู่ไอ้ตำรวจโง่ตายเถอะ
เฮ้ย
กลัวกลัว
กลัวทำไม
เออหนูกลัว
เฮ้ยแบบนี้มาไม่ได้แล้วต้องมีเพลงแล้วเราต้องมีแล้ว
เอ้ ยเอ้ยนี่เมื่อกี้ที่ร้องเพลงดีนะ
อะ
ชอบมากเลยอ่ะฟังอีกไหมฟังอีกไหม
อ๋อเหรอ หนูมีเพลงด้วยเหรอ
ใช่
งั้นจัดเลย
อะไรนะกากาว่าไงนะกากา
เฮ้ยมันอะไรกันเนี่ย
ว่าพลือไม่รู้เรื่องเลยโอ้ว่าเพื่อนเอ้ยพูดให้ชัดหน่อย ภาษาไทยเข้าใจไหม
เอ
ใจไหม้
ย
ดูที่ไปรอดนตรีดนตรีอะไรด้วย
จะร้องอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
เฮ้ย แก
อะไรอะ
เตรียมตัวตายได้ไอ้ตำรวจโง่ คนอย่างแกอย่าอยู่เลย
เมื่อกี้
อะไร
หมอทำนายผมใช่ไหม
เดี๋ยวไหม
ว่าจะมีเรื่อง
ตามที่ผมทำนายเป๊ะเลย
ทำนายว่าอะไรนะ
<laughs> ดูโง่เฮงของจ่าแล้วเนี่ยจ่ากำลังจะมีเคราะห์ เห็นไหม
ว่าจะมีเรื่อง
ตามที่ผมทำนายเป๊ะเลย
อย่างนั้นแกจะอยู่เลยตำรวจโง่
เฮ้ย ไอ้โจรเราไม่ได้มีความแค้นต่อกันนะแกจะมาฆ่าฉันทำไม ลำยอง
ฟ้าหัว
อ่ะ ที่ไม่ชกดับตัวเองเลย ฉันเองฉันเองเมียของแกนี่แหละเป็นคนออกคำสั่งให้ไอ้เสือเนี่ยมาฆ่าแก
ใช่
นี่อย่าบอกนะ ว่าแกเป็นชู้รักกับไอ้โจรสกปรกนี่
อย่าไปเรียกเขาว่าโจรสกปรกเรียกว่าเขาแค่นักเพาะพันธุ์รังแคนักเพาะพันธุ์รังแค
ใช่ พรุ่งนี้จะไปเปิดขายตลาดนัด
เออ
เป็นยังไง
บ้ากันเนี่ย ว่าผัวได้ไงจ๊ะ
จ่าเป็นยังไงคำทำนายของผมมันเริ่มเป็นจริงแล้ว
อุ้ยตายแล้วอาจารย์หนูสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะมาเอาสองแถวไปก่อนเว้ย ไม่ใช่อาจารย์หนู
พ่อหมอเหรอ
หมอ
อ๋อพ่อหมอทำนายไว้ไหนพูดให้ฟังสิว่าทำนายว่าอย่างไร
เกณฑ์ชะตาเสียงแม่กาบอกขาว
โอ้ยหยุดไปเลย ถ้าร้องขนาดนี้ เพลงต้องมาแล้ว
มีด้วยเหรอ
เมียพี่มีชู้
บอกแล้วว่าเมียเขาต้องมีชู้แน่ๆตื่นแต่เช้าทุกวันเลยโอ้
จริงนะนี่มันจะรู้ มันเป็นหาเมียมันเป็นหาแหว
ยออกไปพนักงานเขาก็ไม่ได้
แหวไม่ร้องมัน เมียมันจับได้ไงเมียมันก็เลยไปนี่ไปได้
พอซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปก็เลี้ยวเข้าม่านรูด
โอ้
กับคนเลย
ย นี่นินทาให้มีโอกาสได้ร้องบ้าง นี่นินทาไม่มีโอกาสให้ร้องเลยเหรอ
เอางี้งี้อยากจะร้องใช่ไหมเดี๋ยวจะนินทาให้
ใช่ โอเค
ขึ้นมาก่อน
เมียพี่มีชู้
เมียมีชู้ปล่อยมันไปเถอะนะคิดซะว่าเล็ก
ไอ้หมอ นินทาเมียไม่ใช่มานินทาฉัน ไอ้หมอ นินทาเมียไม่ใช่มานินทาฉัน
พอหยุดละไอ้ผัวบ้าไม่ต้องร้อง
เดี๋ยวมันไว้
ไม่ต้องร้องนี่เขารู้จริงนะ
ไม่ใช่หรอก
เพราะเขาสู้พี่ไม่ได้พี่แพ้วพราวกว่าเยอะ
ใช่อะสิคุณพี่เสือไหนขอปืนหน่อยสิ
เอาได้น้องรัก
น้องอยากช่วยแบมือมาสิ
จ้ะ นี่เธอยิงฉันทำไมเธอไม่รักฉันแล้วเหรอ
ฉันเนี่ยนะมาถึงวันนี้ฉันหมดรักแกละ คนอย่างแกเนี่ยมันก็เป็นแค่อดูต
อดีต
ฉันมี คนรักใหม่แล้ว
ใคร
ฉันไม่คบกับแกหรอกคนรักคนใหม่ของฉัน หลบไป
ทำไมอะลำยอง
ตบให้สั่ง
ทำไมลำยองทำกับพี่งี้
ตาแดงเหลือเกินไปไหนมาเมื่อคืน
ขี่มอไซค์
ตีมอเตอร์ไซค์อะไรตีสามยังไม่กลับบ้าน
ก็น่ะขี่ตลอดเราไม่รู้จะไปไหนหาที่ลงไม่ได้
ถอยไป ฉันไม่รักแกแล้ว
ทำไมอะลำยอง
คนที่ฉันรักคนใหม่ก็คือ คนคนนี้ นี่คือผัวใหม่ของฉันฉันติดใจจมูกอันบานๆของเขา
นี่หมายความว่ายังไงเนี่ยฮะ
นะ
หมายความว่ายังไง
หมายความว่าอย่างนี้แหละทำไม
อยู่ๆนี่ไอเนี่ยเหรอเป็นคนรักใหม่ของเธอ
ใช่คนนี้แหละคนรักใหม่ของฉัน
งามงาม นี่หัวพี่
อุ้ยตายแล้วขอโทษค่ะเท้า
เท้าไหล่นี่
ทำไมเธอมาทำกับฉันอย่างนี้ได้ไงฮะลำยองทำไมเธอทำกับฉันอย่างนี้
ไหร่นะ ทำไมอ่ะพี่เนี่ยนะโกหกฉันก่อนนะเอาคดีล่าสุดไหมเรื่องล่าสุดไหม
เรื่องอะไร
บอกฉันตอนกลางคืนบอกว่าวันพรุ่งนี้จะไปเข้าเวร
พูดให้หมด
อ้าจะไปเข้าเวรที่ไหนฉันน่ะเอะใจอยู่แล้วฉันก็เลยตามไปที่บ้านจัดงานไปถึงมีงานแต่งงานนะสิ
เลยไง ไว้
ฉันก็ทนไม่ไหวฉันก็เลยตั้งโทรศัพท์ไลฟ์สดแล้วเอาไอเดียทะเบียนสมรสไปชู
เออ
ชูเสร็จเดินเข้าไปไอ้สองคนนี้ยังนั่งไหว้พระอยู่เลย
เออ
ไม่ยอมหยุดจนแม่แกเดินไปตบกระบาลพระยังสะดุ้งแกยังไม่สะดุ้งกันเลย
นี่เดี๋ยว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 นี่ลำยองอะไรอย่าเอาเรื่องของคนอื่นมาปนกับครอบครัวของเราได้ไหม
ไอ้นี่เรื่องแกแหละ
อย่าเอาเรื่องคนอื่นมามั่ว
ฉันไม่รักแกแล้วฉันไม่คบกับแกแล้วนี่ฉันจะอยู่กับพี่เขาพี่เขาไปซื้อหอยจงโดมาแล้วเจอมุกเมโล่เรียบร้อยแล้ว
อะไรวะ
เราจะไปขายเราเอามุกเมโล่ไปขายกัน
อะไรวะ ฮะ
นี่เสพข่าวเยอะไปเพราะอะไรเนี่ย
ไม่รู้จักเลย
มุกเมโล่ไงกำลังดังฉันจะหนีไปอยู่กับเขา
เหรอ
ดีมาก
วันนี้วันครบรอบแต่งงานของเราด้วย
ใช่
สิบเก้าปีที่เราอยู่กันมา
ใช่แล้ว
แต่งครั้งแรกนครสวรรค์จำได้ไหม
จำได้
อุทยานสวรรค์
เอายังใส่ซองสิบเก้าบาทเลยจำได้
ฮะ เก้าบาทเอง
ไม่รู้ซองใคร
จำแม่นซะด้วยฉันจะไปอยู่กับเขาแกตายซะเถอะ
อย่า
ตายซะตายไปฉันจะไปอยู่กับชู้ของฉัน
ไม่นะอย่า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 กล้าพี่ลำยองอย่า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 
เฮ้ย
จ้า เฮ้ยเอาอีกแล้วนะ หลับในขณะปฏิบัติหน้าที่อีกแล้วนะตื่น
เฮ้ย
ตื่นอยู่นี่
ตื่นแล้ว เดี๋ยว เมื่อกี้ฉันฝันไปเหรอเนี่ย เฮ้ย นึกว่าเรื่องจริงที่แท้มันก็เป็นแค่ความฝัน ขวัญเอ้ยขวัญมา โอ้ยโล่งอกทีฮะ
เนี่ย ตื่นมาทำงานได้แล้วสอบสวนผู้ต้องหา
นายผู้ต้องหาเออ ไอ้ ไอ้ไอ้หมอมัน
ใช่แล้วครับ เกณฑ์ชะตาเสียงแม่กา บอกข่าว
เฮ้ย เฮ้ย ในฝันเลย นี่แกโดนคดีอะไร
สาดน้ำสงกรานต์
ฮะ สาดน้ำสงกรานต์
ใช่
ที่แกเอาน้ำไปสาดรถมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์เสียหลักไปเบียดรถเก๋ง รถเก๋งฉลับไปโดนรถสิบล้อสิบล้อเสียหลักไปชนเสาไฟฟ้ายี่สิบสี่ต้นเสาไฟฟ้าพาไปโดนปั๊มแก๊สปั๊มแก๊สระเบิด คนตายไป ครึ่งจังหวัด
ถูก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 ต้องเลยครับ
ได้ไปแล้วเป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่
เฮ้ย
เป็นไปไม่ได้บ้าไปแล้ว
อ่าเว้ย
อะไร
เขาเป็นอะไรนั่นน่ะสิ
เฮ้ย
จะขึ้นไปทำไมขนาดนั้นยะ
นี่ขึ้นไปขนาดนี้เหยียบหัวเลยสิคะเหยียบหัวเลยสิคะ เฮ้ย ประชดค่ะ
เห็นไหม
คือวันก่อนเนี่ย
เป็นไงคะ
คือฉันลองเอาหมูยอตะโยงเนี่ยไปกลิ้ง ฉันสั่งให้หยุด
ตายแล้ว
แล้วมันหยุดไหม
ไม่หยุด สงสัยหมูยังไม่ตายอ่ะ
จริงแล้วนะถ้าหมูยอตะโยกเนี่ยไม่น่าจะมีหมูนะคะในนี้มีแต่แป้งล้วนๆเลยค่ะ
ค่าตัวราคาเต็มเท่าไหร่
พันสี่ห้าสิบ